คำศัพท์บทที่ 3 เรื่อง My house My home ให้นักเรียนออกเสียงคำศัพท์ และจดความหมายของคำศัพท์ไว้ด้วยนะคะ Door door ประตู Garden garden สวน Window window หน้าต่าง Yard yard สนามหญ้า Television television โทรทัศน์ Roof roof หลังคา Wall wall กำแพง Stairs stairs บันได
ให้นักเรียนลองออกเสียงเองดูนะคะ
ประตู สวน หน้าต่าง สนามหญ้า โทรทัศน์ หลังคา กำแพง บันได เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์มาเติมลงในประโยค ลองดูซิว่าประโยคไหนควรจะใช้คำศัพท์คำไหนค่ะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ I only watch dot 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 for 1 hour each day. ฉัน only ตัวนี้แปลว่า แค่ หรือเพียงแค่ ใช่ไหมคะ Watch ตัวนี้คือ ดู แค่เจอคำว่า ดู นักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วว่า ควรจะเอาคำใดจากด้านบนลงมาเติม For 1 hour each day ตัวนี้บอกถึงความถี่ค่ะ ก็คือ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง each day ก็คือต่อวันค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 We walk up and down a lot of We walk up and down a lot of. พวกเรา walk ก็คือเดิน พวกเราเดิน up คือขึ้น and down down ตัวนี้คือลงค่ะ a lot of ตัวนี้คือแสดงความจำนวนมากนะคะ บ่อยครั้ง หลายต่อหลายครั้ง หรือว่าจำนวนมากนั่นเอง พวกเราเดิน แค่เดินรู้แล้ว เราเดินขึ้นแล้วก็ลงที่จุดๆๆอยู่บ่อยมาก เห็นไหมคะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ I like to plant flowers in the dot dot dot. I like to plant flowers in the ฉันชอบ like ตัวนี้แปลว่าชอบนะคะ ฉันชอบที่จะ plant ตัวนี้คือปลูกค่ะ ฉันชอบที่จะปลูก flowers ก็คือดอกไม้ ฉันชอบที่จะปลูกดอกไม้ in ใน ใน ไหนก็เอาคำศัพท์คำนั้นมาเติมค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 Close the dot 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 please ตัวนี้เป็นประโยคเป็นวลี แสดงความขอร้องนะคะ เนื่องจากมีคำว่า please คือกรุณานั่นเอง กรุณา close ตัวนี้คือปิดใช่ไหมคะ กรุณาปิด ตุ๊ดๆๆให้ฉันหน่อย หรือให้ผมหน่อยครับ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนไปข้างบนนี้นะคะ มาเติมในประโยค 4 ข้อนี้ให้ถูกต้องค่ะ